เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวขยับตัวทำอะไรต่างๆนะคะก็มักจะมีแฟนๆเนี่ยแห่จับตามองอยู่ไม่น้อยค่ะสำหรับคู่จิ้นอย่างคู่ของหนุ่มพีคกองทัพพีคนะคะแล้วก็นางเอกสาวคนสวยอย่างสาวมิ้นท์รัญชน์รวีค่ะแม้ต้องบอกเลยนะคะว่านาทีนี้ในเรื่องของกระแสคู่จิ้นที่มาแรงก็ต้องขอยกให้กับคู่นี้แหละคุณผู้ชมเพราะว่านะคะถึงแม้ว่าละครที่ทั้งสองคนเล่นด้วยกันอย่างเรื่องดุจอัปสรจะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังคงมีแฟนๆแห่เชียร์คู่นี้นอกจออยู่ไม่น้อยเหมือนกันในตอนนี้นะคะทุกๆครั้งนะคะหากใครเองที่สังเกตดูช่วงนี้เวลาที่ทั้งสองคนเคลื่อนไหวอะไรต่างๆเนี่ยมักจะถูกแฟนๆแห่เข้าไปคอมเมนต์แซวกันอย่างต่อเนื่องจริงๆคุณผู้ชมอย่างล่าสุดนี้นะคะทางด้านหนุ่มพีคกองทัพพีคของเราเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าวนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่พวกเราเห็นกันนี้เลยนะคะออกมาผ่านช่องทางโซเชียลส่วนตัวซึ่งงานนี้เนี่ยทางด้านหนุ่มพีคกองทัพพีคนะคะก็ได้ใส่เพลงเอาไว้ด้วยแต่ได้ๆบอกเลยนะคะว่าถึงแม้จะใส่เพลงก็มีเสียงนะคะหนึ่งเสียงที่แทรกเข้ามาเนี่ยหลุดโฟกัสเป็นอย่างมากซึ่งก็มีเป็นเสียงผู้หญิงนี่แหละคุณผู้ชมโดยงานนี้นะคะแฟนๆเนี่ยต่างก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันเยอะแยะมากมายบางคนเนี่ยก็แซวนะคะบอกว่าเสียงใครนะบอกหันหลังหน่อยค่ะงุ้ยนะคะช็อตบอกหันหลังอย่างเท่อะครับคุณกองทัพพีคคนหลังกล้องนะคะแล้วก็มีอีกเหมือนกันคุณผู้ชมทั้งแซวนะคะบอกว่าเสียงเพลงยังไม่สู้เสียงคนไทยเสียงชัดแจ๋วนะคะมิ้นรันเสียงที่คุ้นเคยคุณผู้ชมแล้วก็มีอีกนะคะที่บอกว่าแฟนถ่ายให้ก็จะหวานๆหน่อยงับพักซ้อมพากันขึ้นมารับลมเหรอคะเสียงพี่มิ้นครับโอ้โหคุณผู้ชมคะงานนี้บอกเลยนะคะว่ามีเสียงเนี่ยหลุดโฟกัสเป็นอย่างมากหลายๆคนนะคะแฟนคลับเนี่ยก็แห่แซวเรื่องเสียงกันยกใหญ่ไปเลยแหละค่ะซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าเสียงดังกล่าวที่แทรกเข้ามาบอกให้หันหลังเนี่ยจะเป็นเสียงของนางเอกสาวคนสวยนะคะอย่างสาวมิ้นท์รัญชน์รวีหรือไม่อันนี้เนี่ยเราก็ไม่แน่ใจคุณผู้ชมก็ต้องรอการอัปเดตนะคะหรือว่ารอฟังจากทางด้านของหนุ่มพีคกองทัพพีคกับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ใดๆบอกเลยคุณผู้ชมค่ะว่าช็อตดังกล่าวนี้ของหนุ่มพีคกองทัพพีคนะคะโอ้โหหล่อเหลาเอามากๆคุณผู้ชมจะมุมซ้ายมุมขวานะคะมุมก้มหน้ามุมเสยหน้าก็โอ้โหดีไปหมดทุกมุมจริงๆบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ตอนนี้กระแสมาแรงเอามากๆในวงการบันเทิงไทยบ้านเราอีกทั้งยังกระแสคู่จิ้นกับสาวมิ้นท์รัญชน์รวีนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่แฟนๆนะคะต่างจิ้นกันหนักมากอีกด้วยในตอนนี้ค่ะ